อืม อ่า ทำไมไม่ขึ้น อ๋อ โอเค สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเวลาเดิมค่ะ วันนี้อาจจะเลตนิดนึงค่ะ เลตนิดนึง ปิดเสียงก่อน สวัสดีทั้งสิบท่านเด้อค่ะ มื้อนี้หนาวเนาะ เมื่อคืน เมื่อคืน หวังว่า ว่าเมื่อคืนคิดว่าจะได้ เอ่อ ไปเจอไอ้ แสงเหนือ พี่เพิ่นส่งมาบอกว่า เอ่อ แสงเหนือมาเป็นชั่วโมงแล้วว่าซั้น แล่นออกไปเจอนิดหนึ่งค่ะ เลยถ่ายลงทางเพจเนาะ เจอนิดเดียว เห็นเขาเจ้าทางอื่นเขาเจ้าถ่ายสวยสวยค่ะ พอติถ่ายไปดาว เออ เพิ่งจะ เพิ่งจะเจอดาวตก แบบว่า อั่น จั่งซี้เนาะ เมื่อก่อนน่ะค่ะ ไอ้ เมื่อก่อนอยู่บ้านพักร้อนจั่งซี้ ยามกินข้าวกินหยังแล้วเนาะ ซุมติสิไปนั่งเบิ่งดาวตกเนาะ ก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปโดนแล้ว บ่ได้ไปบ้านพักร้อนโดนแล้ว เมื่อคืนเห็นดาวตกพร้อม ลงมาพร้อมแสงเหนือ เออ สวยสวยจ้ะ สวัสดีค่ะคุณตี พ่อใหญ่เป็นจั่งใดแหน่ คุณตีดูแลตัวเองด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ พ่อใหญ่ก็ ลางวันก็โทรมาก็ เออ ดีแหน่ค่ะ แต่ก็เริ่มจะ เริ่มจะดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ แก้มที่มันบวมเนาะ เริ่มจะไคแหน่ขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็รอ รอแค่ แค่ว่า อั่น มันดีขึ้นแล้วก็สิผ่าตัด ผ่าตัดอีกรอบค่ะ ใส่ซิลิโคน เนาะ แต่ว่านอนก็ยังนอน นอนยากอยู่ เพราะว่าถ้าแม่นเลานอนไปทางด้าน ด้านที่เลา เอ่อ ผ่าตัดน่ะค่ะ หน้าก็จะเบี้ยว หน้าเลาจะเบี้ยวเนาะค่ะ เลาก็ต้องนอนแบบนอนหงาย บัดนอนหงายก็หายใจทางปาก บัดทีนี้หายใจทางปากมันก็ เอ่อ เฮ็ดให้จมูกมันแห้ง สวัสดีค่ะคุณตี ป้าติดตามตลอด ไลค์ให้ ไลค์ให้ทุกครั้ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามชมคลิปกับ เก็บเห็ดทุกวันสมัยตามมาดาม หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วมาดามก็ยังสวยเหมือนเดิม <chuckles> ขอบคุณหลายๆค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าจะอ้วนขึ้นหน่อยช่วงนี้เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ไปไสเนาะ อยู่แต่บ้านค่ะ งานก็บ่ค่อยได้เดินคือเมื่อก่อนบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ เมื่อก่อนเฮ็ดงานไปก็ออกกำลังกาย มันได้ออกกำลังกายเนาะค่ะ มันก็น้ำหนักก็บ่เท่าใดเนาะ หน้าร้อนมีนู่นนี่นั่นเฮ็ดก็น้ำหนักก็บ่ขึ้นเท่าใดค่ะ ตอนนี้อยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไสก็น้ำหนักขึ้น ก็บ่ค่อยได้กินเดะค่ะ แต่เรานั่งอยู่ที่เดิมเดิมเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำหนักมันขึ้น บอกพ่อใหญ่เด้อ หายไวไวค่ะ จะได้พาตุ้ยไปเก็บเห็ด ขอบคุณค่ะ ก็หวังว่าปีนี้สิ ทุกอย่างสิโอเคเนาะค่ะ การรักสงรักษาก็สิได้จบนะคะ ใน ใน ในก่อนหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าตี้ก็อยากไปแบบเดินเขาไปนอนตงนอนเต็นท์กัน คือเคยเฮ็ดที่ผ่านมานะคะ แต่สมัยลูกเป็นเด็กน้อยเนาะ พากันไปนอนเต็นท์บนเขาจั่งซี้ค่ะ มีกิจกงกิจกรรมร่วมกันเนาะ แต่ว่าถ้าแม่นเลาป่วยก็ไปบ่ได้ค่ะ ตั้งแต่เลาป่วยมาก็ไป ไปแคมปิงก็แทบจะไปแค่เทื่อสองเทื่อแล้วก็บ่ได้ไปเนาะ สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้เมื่อวานขึ้นงานตัวนี้ไว้เนาะค่ะ ขึ้นงานตัวนี้ไว้ ก็พอต่อแล้วมันก็จะได้ดอกประมาณนี้ เดี๋ยวติให้เบิ่งเนาะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าไอ้ อยาก เพราะว่ายามที่เฮ็ดงานแบบอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกเบื่อ ติก็สิหางานอื่นที่มัน มันเฮ็ดเสร็จเร็วกว่า เอามาเฮ็ดคู่กันนะคะ เพราะงั้นมันจะ มันจะเฮ็ดให้เราแบบเบื่อเกินไปจั่งซี้ มันก็ เอ่อ บ่ได้งานเนาะ ก็ต้องหางานตัวอื่นขึ้นมาแบบเฮ็ดตัวนี้นำ เฮ็ดตัวนี้นำ แบบว่าเฮ็ดคู่กัน เบื่อจากงานตัวนี้ก็มางานตัวนี้จั่งซี้นะคะ ตอนนี้กำลังสิขึ้น เพราะเสื้อตัวนี้มันค่อนข้างจะแล้วเร็วอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยมาขึ้นงานตัวนี้ไปนำเนาะ สลับกันไปค่ะ มันจะได้บ่เบื่อ เราเฮ็ดงานมันก็จะได้แบบว่าเฮ็ดได้ต่อเนื่องจั่งซี้ค่ะ เพราะเมื่อวานตินั่ง เฉพาะนั่งเก็บงานตัวเนี้ย มื้อ มื้อวานนั่งหมดมื้อได้ส่ำนี้เด้อค่ะ ก็บ่หมดมื้อดอกเนาะ ก็เราก็มีนั่นมีนี่เฮ็ดเนาะค่ะ ไปรับลูกอยู่โรงเรียนแหน่เนาะค่ะ เอ่อ ไปซื้ออาหงอาหารให้ลูก กลับมาเฮ็ดกับข้าวเนาะ กลับมาเฮ็ดได้ กำลังต่อขึ้นแถวที่สองค่ะ คุณ คุณตีจักโมงแล้วทางพู้น ตอนนี้แปดโมงสี่สิบเจ็ดค่ะ แปดโมงสี่สิบเจ็ดนะคะ อั่น ตี้ใช้เข็ม เข็มถักอันเนี้ย เข็มถักเนี่ยมันบ่มีด้ามจับ มันบ่มี อ่า ฟอ มันบ่มีอันที่รองจับแบบนี้อะค่ะ มันเฮ็ดให้เจ็บข้อมือเนาะ ตีก็เลยรอ รอไอ้เข็มที่ตีสั่งมานะคะ เพิ่นว่าสิมาภายในอาทิตย์นี้ล่ะ แต่บ่รู้ว่าอันนี้เนาะ มื้อใด ตีก็เลยมาถักงานตัวนี้รอ เพราะว่ามันเข็มใช้คนละ คนละเบอร์เนาะ มันเจ็บอันนี้ค่ะ เพราะว่าตี เอ่อ ด้ายเส้นน้อยเนาะ แล้วทีนี้ตีต้องถักให้มันแบบแน่นแน่นแหน่ค่ะ เพราะว่ามัน มันจะ พอลายมันแตกแล้วดอก กลีบดอกมันแตกแล้วมันจะบ่สวยนะคะ ก็เลยต้อง ต้องพันเข็มให้มันแน่นแหน่ ให้ฝีเข็มเรามันแน่นแหน่นะคะ ดอก ดอกที่เราถักมันจะได้บ่แตกเนาะ มันจะได้ออกงานออกมาจะได้สวยนะคะ ตอนนี้ก็ถัก ถักถิ้มไว้ ว่าจะใส่เล่นยามหน้าร้อนนะคะ ยามเราได้ไปนู่นไปนี่เนาะ เพราะว่าไอ้ เราใส่กับพวกเสื้อผ้านะคะ เสื้อถักนะคะ ใส่กับกระโปรงกับยีนส์แบบว่าเฮ็ดเป็นเสื้อแบบตัวสั้นสั้นจักหน่อยมันก็ดูแบบดูน่ารักนะคะ ไปซื้อเพิ่นมันก็หลายบาทเนาะค่ะ เป็นเสื้อถักเนาะ งานถักเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะแพง บ่ว่าอยู่ไสค่ะ บ่ว่าอยู่เมืองไทย อยู่ อยู่นี่คือกันเนาะ ถ้าเป็นการถัก knitting ถัก เอ่อ เอ่อ เป็น เป็นงานฝีมือส่วนมากจะมีราคาสูงเนาะ อันนี้เราเฮ็ด เราเฮ็ดใส่เองเราก็เฮ็ด แต่เด็กน้อยลูกชายตีบ่ บ่ค่อย บ่ค่อยมักใส่เสื้อ เสื้อไหมพรมนะคะ ตีก็เลยบ่ค่อยได้ถักให้เพิ่น อืม พวกเสื้อไอ้ knitting โครเชต์หยังจั่งซี้ เพิ่น เพิ่นบ่ค่อยมัก แล้วก็ลูกบ่มักใส่เราก็ถักใส่เองค่ะ อันนี้ตีจะถักเป็น พอดีว่าตีมี ตีมีด้ายลายแบบ เอ๊ย ลาย เอ่อ ด้ายสีแบบอย่างละนิดละหน่อยนะคะ บ่ บ่ได้แบบเป็นก้อใหญ่เนาะ ซื้อมาแล้วให้มันเป็นเศษ เศษที่มันเหลืออยู่ ที่เราเฮ็ดงานตัวอื่นนะคะ แล้วมันเหลือ ก็เลยเอามารวมกันให้มันเป็นเสื้อ จะเฮ็ดเป็นเสื้อใส่เล่นนะคะ ใส่กับเสื้อคอเต่าจั่งซี้นะ เราใส่เสื้อคอเต่าเข้าไปข้างในแล้วก็ใส่อันนี้ทับข้างนอกมันก็จะดู ดูน่ารักเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็มานั่งคุยกับพี่น้องทักทายกันคือเก่าค่ะ มื้อนี้บ่ บ่ได้ไปไสก็ ถ้าบ่ได้ไปไสก็สิมานั่งไลฟ์สดคุยกันเนาะ ก็บ่ได้มีประเด็นอิหยังดอกค่ะ ก็มานั่งคุย เออ พ่อใหญ่ เมื่อคืนก็เลยคุยกับพ่อใหญ่ว่า เออ ฉันน่ะ ตอนนี้ฉันกลับมาไลฟ์สดแล้วเดะ ตีว่าเนาะ เออ พอฉันบ่ได้เหงาจั่งซี้ ฉันก็เฮ็ดงานฉันไปนำ ฉันก็ไลฟ์ ไลฟ์สดคุยกับพี่น้องไปนำจั่งซี้ คุยกับ เอฟ ซี ไปนำเนาะ เออ เพิ่นก็เลยว่า เออ ดีแล้วดีแล้ว อั่น เธอก็แบบบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เธอก็ไลฟ์ไปจั่งซี้ เพราะ เพราะว่า อั่น มันมีชั่วโมงเข้ามาจั่งซี้ค่ะ ชั่วโมงก็หมายถึงชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงไอ้ใน YouTube นะคะ เพราะว่าถ้าแม่นเราบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดคลิปนะคะ เราก็ต้องหา หาไลฟ์สดหรืออิหยังไว้นะคะ เพราะนั้นมันก็จะ อืม ก็หยังเกาะ ชั่วโมงมันก็จะบ่เดินเนาะ ก็ไปลงในเพจแหน่ค่ะ เพจก็ลงไว้ ถิ้มไว้คือกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณละมุนเนาะค่ะเนาะ มาคุยกันนี่ล่ะค่ะคือเก่า ก็ถักงานไปนำคือเก่าจ้ะ บ่ได้มีหยังมากมาย สไตล์เดิมเดิม เฮ็ดอันนั้นเบื่อ เฮ็ดอันนี้เบื่อก็มานั่งเฮ็ดงานตัวใหม่ค่ะ โรคจิตอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ ไปเจอเขาเจ้าเฮ็ดแบบเสื้อสวยสวย ก็อยากเฮ็ดอยากได้คือเพิ่นค่ะ ก็มารื้อหาด้ายบัดทีนี้หาไหมพรมที่เราเคยมีเศษนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เอามารวมกัน เอามาถักให้มันได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะ เอ่อ ที่ถักไปก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันคับ <laughs> คิดว่าเจ้าของใส่ คิดว่าเจ้าของจะใส่เสื้อตัวน้อยได้ค่ะ แต่มันคับ เดี๋ยวสิมาแก้ใหม่ สีมันสวยนะคะ สีสวยดี แต่ว่าใส่แล้วรู้สึกว่าคับค่ะ ก็เลยจะมารื้อ รื้อแล้วก็เฮ็ดใหม่ค่ะ สีน่ารักนี่ค่ะ มันเป็นเศษด้ายจากเสื้อตัวนี้แหละ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิมารื้อแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดตัวใหม่เนาะ อันนี้เป็น เป็นไหมคอตตอนค่ะ ลายตาข่ายแบบนี้ล่ะ ลายธรรมดา ลายง่ายง่ายที่เราใส่ เอาไว้ใส่เล่นจั่งซี้นะ แต่ตีว่ามันน่ารักดี เพราะมันเป็นสีพาสเทลเนาะ สีมันก็น่ารักจั่งซี้ค่ะ ก็เลยว่า เออ ถักเล่นจัก ถักใส่จักตัวหนึ่งจั่งซี้ บัดพอแต่ใส่แล้วมันใส่ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันแฮ่งรู้สึกแน่น เพราะว่าเรามี เราเริ่มอ้วนขึ้น เรามี เอ่อ ต้นคงต้นแขนใหญ่จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดให้มันหลวมขึ้นจักหน่อยค่ะกว่าเก่าเนาะ อันนี้มันคือแบบพอดีโต มันบ่คือเสื้อ บ่คือเสื้อ เอ่อ ต่อดอกเด้อค่ะ ถ้าเป็นเสื้อต่อดอกนี่ ถ้าใส่พอดีโตมันจะสวยเนาะ ถ้าใส่น้อยกว่าโตมันก็จะบ่สวย ถ้าใส่ใหญ่เกินไปมันก็บ่สวย แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อแบบพวกเนี้ยน่ะ เราต้องเฮ็ดให้มันใหญ่กว่าโตนิดหนึ่งค่ะ ประมาณจักสองนิ้วนะคะ มันจะสวย มันก็กำลังจะพอดีเนาะ อันนี้คือเป๊ะเลยค่ะ <laughs> บ่ บ่เผื่อเลย ตอนถักน่ะคือแบบถักเอาเป๊ะเลยค่ะ บัดพอใส่แล้วมันก็ มันก็ใส่ได้อยู่ แต่มันก็ มัน มัน มันเบิ่งแบบตันเกินจั่งซี้นะค่ะ ตีก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าแม่นถักรอบหน้าจะอาจจะอาจจะเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเสื้อแบบ ผ่าหน้ามีกระดุมตรงหน้าจั่งซี้ คอมันจะได้ดูบ่ตันเพราะเราเราอ้วนขึ้นเดะ นั่นล่ะค่ะแล้วก็รื้อใหม่ค่ะเฮ็ดแล้วก็รื้อจั่งซี้แหละ แต่มันก็มีความภูมิใจนะเราเฮ็ดเสื้อใส่เองได้ตัวหนึ่งนะคะ <laughs> โอ๊ย เป็นโตโตมันก็มันก็ดีนะมันมีความอดทนคิดว่าเจ้าของมีความอดทนในการ เฮ็ดงานฝีมือนะคะ แต่ว่าใส่ดีนะคะมันเป็นผ้าแบบว่ามันเป็นด้ายแบบเป็นด้ายแบบ เอ่อ เป็นผ้าฝ้ายเนาะมันใส่แบบ อันนี้ดีค่ะ เก็บไว้แล้วก็รื้อค่ะ มื้อนี้ตีก็จะมาทักทายพี่น้องบ่โดนเด้อค่ะมาแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยสิ ไป เริ่มเฮ็ดงานถักเราต่อเพราะว่าถ้าแม่นคุยกับพี่น้องแล้วก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็ถักงานไปนำมันก็จะบ่ได้บ่ได้งานค่ะเพราะว่า ถ้าเว้าไปนำถักไปนำน่ะค่ะ ส่วนมากมันจะบ่ได้แต่ว่าตัวนี้มันบ่ได้นับโซ่มันก็แค่ ถักลงหลักหลักต่อหลักเลยมันก็มันก็ง่ายอยู่ค่ะแต่อันใดที่นับโซ่น่ะค่ะเราต้องใช้สมาธิเนาะ ตัวนี้บ่ต้องบ่ต้องนับโซ่เราก็ลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปตามห่วงที่เราขึ้นก่อนหน้านี้ มันก็จะง่าย อันนี้เป็นเป็น ไหมพรมที่มันบ่บ่อันนี้ค่ะเพราะมันเป็นเศษไหมเนาะตีก็จะใช้วิธีต่อ ต่อไหมค่ะ วิธีต่อไหมต่อไหมตีก็บ่ได้ยากดอกค่ะตีก็ต่อกันไปเลยเนาะ บ่ได้ต่อมาเป็นปมเด้อค่ะ ถักต่อต่อไปเลย เดี๋ยวจะเฮ็ด ชิ้นงานตัวนี้น่าจะบ่บ่โดนค่ะเพราะว่า เพราะว่าไอ้มันเป็น งานต่อแบบนี้มันมันจะใช้เวลาบ่โดนอาทิตย์หนึ่งก็แล้ว แบบว่า บ่ถึงอาทิตย์ก็แล้วค่ะถ้าเกิดว่ามีเวลาเนาะนั่งเฮ็ดแป๊บๆก็แล้วค่ะแต่ที่เสียเวลาตรงที่มาต่อต่อไหมนี่แหละเพราะว่ามันมันเป็นเศษเดะ ก็จะเสียเวลาแหน่ สวัสดีทั้งยี่สิบห้าท่านเด้อค่ะ ทักทายกันได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะ เนาะอันนี้ขึ้นอันนี้ไหมคนละสี จะลองเฮ็ดแบบหลายๆหลายๆรูปแบบหลายๆสไตล์เนาะ พ่อใหญ่ว่าเธอคือบ่เฮ็ด อั่น เธอคือบ่เฮ็ดแจก เอฟ ซี จักโตแหน่ว่าซั้นว่า ผู้ใดที่เธอ ผู้ใดที่เข้ามาคุยกับเธอทุกมื้อทุกมื้อเธอก็ เธอก็เฮ็ดขึ้นมาเธอก็แจกเขาไปสักโตสองโตพู้นน่ะ ตีก็โอ๊ย ตีถ้าแม่นตีมีเวลาปานนั้นตีก็เฮ็ดแจกละ ตีว่าเนาะ เพราะว่าตัวหนึ่งมันก็บ่แม่นใช้เวลา เอ่อ ง่ายง่าย เอ๊ย เท่าใดก็แล้วเร็วเนาะค่ะ ยิ่งเป็นงานต่อดอกมัน มันใช้เวลาโดนเนาะ ตีก็เลยว่าตีจะเฮ็ดอยู่นะคะ แล้วรอไหมพรมมาก่อน เพราะว่าอันนี้กำลังสั่งไหมพรมมาเนาะ ตีก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่านั้นเราถัก ถักแล้วก็ผู้ใดใส่ได้จั่งซี้เราก็จะให้ไป ถ้าตัวใดที่ตีใส่แล้วตี ตีถัก ถักแบบว่าไซซ์ใหญ่กว่าเจ้าของจั่งซี้น่ะค่ะ ตีก็จะเอาให้ผู้ใดใส่ได้ใส่ให้ไปเลยค่ะ บ่ขายค่ะ ให้ฟรี เพราะว่าเราก็ถือว่าเรา เราได้ ได้เฮ็ดงานที่เรามักแล้วก็ ก็นั่งแบบ อิหยังเกาะ ไอ้ เฮ็ดให้มันพอบ่ บ่เหงาเนาะ ตัวใดที่เราใส่บ่ได้เราก็บ่ บ่ บ่แก้ค่ะ ก็ให้คนอื่นใส่ต่อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะ ให้มันมีชิ้นงานออกมาให้ก่อน ให้เบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวจะถักไปเรื่อยเรื่อย ถ้ามีเวลาสิถักถิ้มไว้มื้อละ อาจจะเดือนหนึ่งตัวหนึ่งหรือสองเดือนตัวหนึ่งถ้ามีเวลาเนาะ เดี๋ยวรวมรวมกันหลายหลายตัวก่อนค่ะ เห็นเขาเจ้า เห็นไอ้วัยรุ่นต่าง ต่างประเทศเขาเจ้า ไอ้ ถัก ถักเสื้อไหมพรม เสื้ออันนี้ เขาเจ้ามักถักกันเดะค่ะ บ่แม่นแต่เรามักเดะ เขาเจ้าก็มักเนาะ เสื้อแบบพวกวัยรุ่นเรามักแบบดีไซน์เสื้อผ้าแบบใส่เองจั่งซี้ค่ะ เราก็ไปเห็นเราก็อยากถักคือเขา เออ มันน่ารักดีนะ อืม ตีลงทุนซื้อไหมนี่ค่ะ บ่แม่น บ่แม่นถูกถูกเดะค่ะ ไหมอยู่นี่มันแพงเนาะ แต่ก็อยากเฮ็ดค่ะ บางคนอาจสิคิดว่า เออ ซื้อเอา ซื้อใส่ดีกว่าบ่ ก็แม่นจ้ะ ซื้อใส่ก็ ก็ดีคือกันเนาะ แต่ว่าเราก็ถัก เราก็ เราก็ได้ใช้สมาธิ สอง เราก็ได้ ได้ใส่เสื้อที่เราอยากจะใส่แบบสไตล์ที่เราอยากจะได้จั่งซี้น่ะค่ะ ตีเข้าไปเบิ่งเพจหนึ่งเพิ่นขายเสื้อตัวหนึ่งเนาะ ประมาณสาม สามพันห้าร้อยบาท เพิ่นขายอยู่เมืองไทยนะคะ สามพันห้าร้อยบาท ติป๊าด ติว่า แต่ว่าก็ ถ้าถามว่าแพงบ่สำหรับ สำหรับตีเนาะ ตีว่าบ่แพงดอกค่ะ เพราะว่า เพราะเสื้อตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ต้องมี ต้อง คือมันโดนน่ะค่ะ กว่าจะได้เสื้อตัวหนึ่งมาเนาะ ไหนจะค่าหมอกค่าไหมอีกค่ะ อือ มันก็เลยแพง แพงญ้อน บ่ได้แพงญ้อนไหมดอกค่ะ ตีว่าแพงญ้อน ญ้อน เอ่อ ถักนี่ล่ะ เวลาเรานี่ล่ะค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นถามตีมาว่าตีขายตัวเท่าใดเนาะ ถ้าแม่นตีขายนะคะ ตีขายตัวเท่าใด ตีบอกบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามัน ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ พอตีราคาได้อยู่ เพราะเรารู้ รู้ราคาไหมเดะ ไหมเราจะถูกกว่าเนาะ แต่อยู่นี่ตีสั่งไหมมา มันราคาสูง มันสิมาขายราคาแบบเป็นเงินไทยมันก็บ่ได้ค่ะ อืม แต่ก็นั่นล่ะ ถักไว้ท่าใส่เจ้าของ อืม ไปหา ไหมชมพูตีหมดละ อะ ด้ายหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไป อั่น เอาด้ายใหม่ หาด้ายใหม่ ก็มื้อนี้ก็จะมาประมาณนี้ล่ะค่ะ บ่อยู่บ่โดนเนาะ ทักทายกันส่ำนี้ล่ะค่ะ พอได้ ได้เห็นหน้าเห็นตากันแต่ละมื้อเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงเนาะค่ะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ไปแล้วจ้าเนาะ เดี๋ยวไปหาไหมมาเพิ่มก่อนค่ะ หาไหม ไหมหาย ไหมหมดนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเนาะ ไลฟ์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย